สวัสดีค่ะ สวัสดีเอฟซีทุกๆ ท่านค่ะพี่น้องค่ะ คลิปนี้ทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ช่องพาส่องเลขมหาลาโภ พามาเอาโชคเอาลาภเอาเงินก้อนใหญ่จ้ะพี่น้องค่ะ แนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมค่ะ สำหรับคลิปนี้เอาชุดสามโตแอดนั่นมาฝากค่ะพี่น้องค่ะ ชุดสองตัวล่างวางไปให้แล้วเด้อค่ะพี่น้องค่ะ งวดประจำวันที่ 16 เดือน 10 ปี 64 อันนี้สำหรับแอดนั่น มีเอฟซีท่านหนึ่งเพิ่นบอกว่า แอดนั่นนี่สิเข้าสามโตงวดเว้นงวดค่ะพี่น้องค่ะ งวดที่แล้วหลุด งวดนี้ต้องเข้าสามโต ชุดสามโตว่าซั่นเพิ่นว่าเนาะ พี่น้องก็จัดไปเลยค่ะ ขอบคุณสำหรับคำแนะนำนะคะ เดี๋ยววันก็จะจัดจัก 20 คูณ 20 ไว้เนาะค่ะพี่น้องเนาะ เพื่อมีโชคมีลาภถูกสามตัวตรงนำเพิ่น เลขที่เพิ่นเน้นๆ ให้ก็สิจุดไว้สีแดงๆ แล้วเนาะค่ะ 954 กับ 957 4 กับ 7 นี่ก็ไปชนเลขวิ่งยายวันเนาะค่ะพี่น้องค่ะ อย่าลืมว่าเลขวิ่งยายวันนี่เข้าทุกงวดนะคะ เข้าบน บางทีก็หลุดลงล่างค่ะพี่น้องค่ะ 4 กับ 7 เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ก็เน้น 4 กับ 7 ไว้ค่ะพี่น้องค่ะ ตัวอื่นก็คือยอมๆ เอาเนาะ 5 บาทคูณ 5 บาท ตัวอื่นตัวที่มี 4 กับมี 7 ก็เอา 20 คูณ 20 เอาค่ะพี่น้องค่ะ สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลบอกให้ซื้อ 10 คูณ 20 <laughs> เพื่อนๆ ค่ะ ต่อไปเป็นของสองตัวบนตรงๆ ของแอดใบเขียว อันนี้เขาเอิ้นใบเขียวบ่ค่ะพี่น้องค่ะ เป็นผู้เอาตัวเลขมาแบ่งปันกันยังมาถามเพื่อนๆ อยู่เนาะ เดี๋ยวเพิ่นหมั่นไส้เอา เพิ่นก็สิคอมเมนต์มาด่าอีก อย่าด่ากันเถอะค่ะพี่น้องค่ะ ผู้ใดบ่มัก ผู้ใดบ่ชอบก็เลื่อนผ่านเนาะค่ะ ผู้ใดมัก ผู้ใดชอบก็ขอบคุณหลายๆ เด้อค่ะพี่น้องเด้อ คลิปนี้ก็สิ ใบนี้ก็สิมี 48 กับ 49 ค่ะ ติดๆ มา 49 ก็ชนกับแอดบางหนึ่งหันเนาะค่ะเนาะ แอดนั่นบางหนึ่งหัน สำหรับแอดท่านนี้ค่ะพี่น้องค่ะ งวดที่แล้วนี่เข้า 71 ตรงๆ งวดนี้งวดใหม่ก็เลยมาฝากมาต้อนให้เพื่อนๆ ได้เบิ่งได้ชมคือเก่าละค่ะ เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดซับสไครบ์ให้นำเลยเด้อค่ะพี่น้องเด้อ โชคดีร่ำรวยถูกหวยรางวัลที่ 1 ค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ เลขเด็ดๆ เลขดังๆ เลขแม่นๆ สิมาวางรอถ่าเพื่อนๆ รอถ่าเอฟซีอยู่ในช่องพาส่องเลข มหาลาโภ คือเก่าคือเดิมค่ะพี่น้องค่ะ หวังว่างวดนี้คือสิมีเอฟซี มีเพื่อนๆ ถูกหวยรวยเบอร์ได้เงินก้อนเป็นหมื่นเป็นแสนเป็นล้านคือคนอื่นเขามั่งเด้อค่ะเด้อ รวยๆ จ้า